สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการซ่อมไปนะครับผม ส่วนที่เราซ่อมจะเป็นอ่าในส่วนของตัว C นะครับ ก็คือเราวัดหาค่าโอห์มนะครับ ก็คือถ้าตัวไหนค่าโอห์มศูนย์โอห์มนะครับ เราก็จะทำการจ่ายไฟไปที่จุดจุดนั้นนะครับ วัดตามพวกตามคอยครับ อันนี้ก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวหน้าตาเมนบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เครื่องเปิดติดใช้งานได้ปกติเลย อันนี้จะเป็น MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับ อันนี้ปีค่อนข้างเก่าเลยก็คือจะเป็นปี สองพันสิบ นะครับ อันนี้ก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดติดใช้งานได้ อันนี้ยังไม่ประกอบเลย เดี๋ยวช่างเอิร์ธประกอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ส่งงานลูกค้าได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะนำเครื่องนะครับ อาการเปิดไม่ติดเข้ามาเช็ค ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ